Welcome back to RAH Auto Garage ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง RAH Auto Garage สถานที่ที่แฟนรถตัวจริงจะได้มาค้นพบรถรุ่นใหม่ที่กำลังมอบเทคโนโลยีล้ำสมัยให้โลกยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นสำคัญของยุคใหม่ รถที่สะท้อนภาพการเข้าสู่ตลาดสมาร์ทรถราคาประหยัดของ XPeng แบบชัดเจนนี่คือ สองพันยี่สิบห้า XPeng Mona M ศูนย์ สาม รถ EV รุ่นใหม่ที่ถูกสร้างมาเพื่อผสมผสานดีไซน์อนาคต สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและความคุ้มค่าสำหรับใช้งานจริง วันนี้เราจะพาคุณไปดูรายละเอียดของดีไซน์ภายนอก สมรรถนะการขับขี่ดีไซน์ภายในไปจนถึงราคา เพื่อดูว่ารถรุ่นนี้คุ้มค่าจริงหรือไม่ ตั้งแต่แรกเห็น XPeng Mona M ศูนย์ สาม ไม่ใช่รถที่ต้องการความเรียบง่าย แต่มันประกาศตัวชัดเจนด้วยเส้นสายสไตล์อนาคตที่สอดคล้องกับแนวคิดใหม่ของ XPeng ด้านหน้ารถถูกออกแบบแบบเรียบสนิท ไม่มีช่องดักลมแบบรถน้ำมันทำให้มันดูเป็นรถ EV เต็มตัวมาพร้อมเส้นไฟเลดแบบ light bar เต็มความกว้างที่ให้ลุคอนาคตสุดๆ โดยเฉพาะตอนกลางคืนที่มันเรืองแสงเป็นเส้นเดียวคมชัด ชุดไฟหน้าแบบหลักจะถูกวางต่ำลงในกันชน ทำให้ด้านหน้าดูสปอร์ตและล้ำกว่ารถในคลาสเดียวกันอย่างชัดเจน ด้านข้างตัวรถถูกออกแบบด้วยหลักอากาศพลศาสตร์เต็มรูปแบบ XPeng พยายามลดค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานของอากาศลงให้ต่ำที่สุด และ Mona M ศูนย์ สาม ก็ทำได้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ซึ่งถือว่าต่ำมากเมื่อเทียบกับรถ EV ในระดับเดียวกันแม้แต่บางรุ่นในกลุ่มพรีเมียมก็ยังทำไม่ได้ทรงตัวถังไหลลื่นตั้งแต่กระจกหน้าไปจนถึงท้ายรถ มือจับประตูแบบซ่อนช่วยลดแรงลม ล้ออัลลอยดีไซน์แบบแอโรก็ช่วยลดแรงปะทะของลมเช่นกันทุกส่วนของรถถูกออกแบบมาอย่างมีจุดประสงค์ ด้านท้ายรถก็ยังคงสไตล์เรียบคมแบบอนาคต มาพร้อมไฟท้ายแบบเส้นยาวเต็มความกว้างรับกับด้านหน้าอย่างสวยงาม กันชนหลังมีเส้นสายสปอร์ตพร้อมช่องไหลอากาศดีไซน์แบบล้ำสมัย ทำให้รถดูมีพลังแม้จะจอดอยู่เฉยๆ XPeng ต้องการให้ Mona M ศูนย์ สาม ดูโดดเด่นกว่าคู่แข่งอย่าง บี วาย ดี Dolphin หรือ เอ็ม จี สี่ และพวกเขาก็ทำได้สำเร็จด้วยภาษาดีไซน์สไตล์ไฮเทคที่ไม่เหมือนใคร เมื่อมาถึงเรื่องสมรรถนะ XPeng Mona M ศูนย์ สาม ให้มากว่าที่หลายคนคาดคิดแม้ว่าจะอยู่ในกลุ่มสมาร์ทรถราคาประหยัด แต่กำลังขับถือว่ายอดเยี่ยมโดยรุ่นพื้นฐานจะมาพร้อมมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้า ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า ส่วนรุ่นระยะไกลจะมีกำลังเพิ่มขึ้นเป็นราว หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ทำให้อัตราเร่งดีขึ้นอย่างชัดเจน อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง แปดจุดสอง วินาทีตามแต่ละรุ่นถือว่าเร็วและตอบสนองได้ดีสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน การออกตัวไวการเร่งแซงทำได้เนียนและที่สำคัญการควบคุมยังง่ายไม่ดูเกินไปเหมือนบางรุ่น XPeng ปรับจูนมาเพื่อให้ขับง่ายประหยัดและนุ่มนวลมากกว่าจะเน้นความแรงสุดขีด ด้านระยะทางวิ่งก็ถือเป็นจุดเด่น XPeng Mona M ศูนย์ สาม มีให้เลือกทั้งแบต แอล เอฟ พี สำหรับรุ่นมาตรฐานที่วิ่งได้ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร ต่อชาร์จและรุ่น Long Range ที่ทำระยะได้ถึง ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อชาร์จซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากสำหรับรถระดับนี้ จุดเด่นคือการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ที่ช่วยประหยัดพลังงาน ทำให้แม้จะวิ่งความเร็วสูงระยะจริงก็ยังไม่ตกมาก สำหรับการชาร์จ Mona M ศูนย์ สาม รองรับ Fast Charging ที่สามารถเติมไฟจากประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในราวๆ ยี่สิบห้า นาทีในสภาพเหมาะสมระบบจัดการพลังงานของ XPeng ช่วยลดการสูญเสียพลังงานในการชาร์จและถนอมแบตเตอรี่ ส่วนการชาร์จ เอ ซี แบบชาร์จบ้านก็สามารถชาร์จเต็มได้ภายในช่วงข้ามคืนตามปกติ การขับขี่โดยรวมถือว่านุ่มนวลกว่าที่คาดช่วงล่างถูกจูนให้เน้นความสบาย ลดแรงกระแทกจากพื้นถนนได้ดีการควบคุมผ่านพวงมาลัยค่อนข้างเบาในเมืองและหน่วงขึ้นเมื่อใช้ความเร็วสูงเพื่อเสริมความมั่นใจ เสียงรบกวนในห้องโดยสารน้อยมากเพราะตัวถังถูกบุฉนวนเสียงในหอไลจุดบวกกับความเงียบของมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้เหมาะสำหรับการขับทางไกลแบบสบายๆ มาถึงงานดีไซน์ภายใน XPeng ใส่เทคโนโลยีแบบจัดเต็มตามสไตล์ของแบรนด์ ห้องโดยสารถูกออกแบบให้น้อยแต่ทันสมัย เน้นความโปร่งโล่งและใช้งานง่ายไฮไลท์สำคัญคือหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ที่ใช้ระบบ interface ใหม่ของ XPeng หน้าจอลื่นไหลคมชัดรองรับคำสั่งเสียงอัปเดต โอ ที เอ และเชื่อมต่อกับระบบ smart ของ XPeng ได้ครบ จอฝั่งคนขับให้ข้อมูลที่จำเป็นครบ เช่นความเร็วแบตเตอรี่ระบบช่วยขับและ navigation ตัวรถมาพร้อมระบบช่วยขับอัจฉริยะเช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping ระบบเบรกฉุกเฉินและระบบช่วยจอดอัตโนมัติซึ่ง XPeng ถือว่าโดดเด่นในด้านความ smooth และการควบคุมที่ไม่รบกวนผู้ขับมากเกินไป เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระดีมาก วัสดุตกแต่งภายในมีทั้งแบบ soft touch และวัสดุทนทานที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมแบบคุ้มค่า พื้นที่ตอนหลังนั่งสบายเหมาะสำหรับครอบครัวหรือการเดินทางระยะกลาง พื้นรถแบบ flat floor ช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งกว่าเดิม พื้นที่เก็บของก็มีเพียงพอช่องเก็บตรงกลางถาดเก็บของลิ้นชักและช่องประตูให้ความสะดวกในการจัดเก็บสัมภาระ และพื้นที่ท้ายรถกว้างพอสำหรับกระเป๋าเดินทางหรือของใช้ครอบครัว สุดท้ายคือเรื่องราคาซึ่งเป็นหนึ่งในจุดขายใหญ่ที่สุด XPeng Mona M ศูนย์ สาม ถูกเปิดตัวด้วยราคาที่เป็นมิตรสุดๆ โดยในจีนรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น หยวนส่วนรุ่นท็อปหรือรุ่น Long Range จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นลบหนึ่งแสนหกหมื่น หยวน ซึ่งถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับ อี วี คู่แข่งที่ให้เทคโนโลยีและสมรรถนะใกล้เคียงกัน เมื่อส่งออกไปต่างประเทศราคาจะขึ้นลงตามภาษีแต่ก็ยังคงอยู่ในระดับ อี วี ราคาจับต้องได้ และอาจจะกลายเป็นหนึ่งในรถไฟฟ้าขายดีในหลายประเทศรวมถึงไทยถ้ามีการนำเข้าอย่างเป็นทางการ โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบห้า XPeng Mona M ศูนย์ สาม คือรถที่ XPeng ตั้งใจทำเพื่ออนาคตของตลาด อี วี อย่างแท้จริงดีไซน์ภายนอกให้ลุคอนาคตสมรรถนะใช้งานได้จริงภายในล้ำสมัยและราคาน่าโดนแบบสุดๆ หาก XPeng รักษาคุณภาพแบบนี้ต่อไป Mona M ศูนย์ สาม มีโอกาสกลายเป็นหนึ่งในรถ อี วี ที่ขายดีที่สุดในยุคนี้ได้อย่างแน่นอน ขอบคุณที่รับชม RAH Auto Garage หากคุณชอบคลิปรีวิว สองพันยี่สิบห้า XPeng Mona M ศูนย์ สาม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา แล้วพบกันในคลิปหน้า